อันนี้มันโอริโออ่ะ
ก็มันเป็นแซนด์วิชโอริโออ่ะ
มันเป็นแซนด์วิชวานิลา
มันเป็นแซนด์วิชโอริโอ มันคือโอริโอ
วานิลา
โอริโอ
มันไม่มีโอริโอ
ก็โอริโอก็คือสีดำสีขาวก็มันเป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีดำอ่ะโอริโอ
มันคือแซนด์วิชวานิลา
มันคือโอริโอ
ไม่เอาไม่รสโอริโอ
มามาเอามานี่ทุกคนอันนี้คือโอริโอป่ะ อันนี้คือโอริโอป่ะน้องบอกว่ามันคือแซนด์วิชวานิลามันคือโอริโอเว้ยทุกคนก็สีดำก็เหมือนโอริโอปกติอ่ะ
วานิลา แต่มันไม่ให้รสโอริโอนะ
อ้าวแล้วโอริโอทำมาจากอะไร
โอริโอก็คือโอริโออันนี้มันไม่ใช่โอริโอ
ไม่โอริโอก็ทำมาจากช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาเป็นครีมแล้วก็ช็อกโกแลตไง
แต่อันนี้มันไม่ใช่ครีมไง
มันคือโอริโอ ไอติมวานิลาไม่ใช่ทุกเออมันคือโอริโอใช่ปะ
เนี่ย มันคือวานิลา
ไม่ใช่มันคือโอริโอ อยากเห็นหน้าน้องครับน้องไม่ชอบออกกล้องค่ะ เดี๋ยวน้องตบ น้องตบตบคว่ำ
ไม่บอกให้ไปส่องไอจี
มันคือโอนิโอโอนิลา เออมันคือโอนิลาก็คือตกลงกันไม่ได้คือ ทรงโอริโอแต่รสวานิลามันก็คือทำออกมาเป็นแบบให้เขาเรียกว่าโอริโอป่ะวะ นี่ทุกคน
มันคือวานิลา
โอริโอ และในถุงเขาเรียกว่าอะไร
แซนด์วิช
แซนด์วิชอะไร
แซนด์วิช ดีคิวแซนด์วิช
ดี คิว ก็เดลี่ควีนไง
อืม
สตรอสตรอเบอรี่สีขาวไม่ใช่แหละ อืม ไม่ใช่ใช่ มันเผ็ดอ่ะ เอ็มเอาไอติมให้หน่อย
ไอติมวานิลา
โอริโอ มันคือชาเขียวสีขาวไม่ใช่อะไรทุกคน <laughs> โอ้ตกลงกันไม่ได้ โอนิลาโอเคได้สรุปเราจะเรียกเป็นโอนิลา
แม่บอกให้กินให้หมดภายในอาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์หนึ่งโหวันเดียวเธอก็กินหมดแหละ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อะไร
ห้ามห้ามกินแบบกินวันเดียวหมดหรือสองวันหมด
อ๋อแม่บอกว่าให้เผื่อเป็นอาทิตย์หนึ่ง มันก็แง่แหละก็เธอกินวันละหลายแท่งอะ หัวไชเท้าไม่ใช่ คือโอริโอ แต่ว่า อิ่ม กินไม่หมดอ่ะ พ่อว่าแน่เลย
เราโยนพ่อว่าเหลือคำสุดท้ายเหลือทำไม
ใช่ ไม่ได้เหลือคำสุดท้ายเหลือตั้งสี่คำ
มันคำสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันคำสุดท้ายของเธอแต่มันคือสี่คำของพี่พี่บอกแล้ว พี่อยู่ไม่ได้อยู่ห้องค่ะอยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านกับครอบครัว ไม่ต้องเถียงมันคือแอปเปิล <laughs> ทุกคนเริ่มแบบเลอะเทอะแหละตอนนี้ เออ เอออืม ฝนตกขอแค่ค่ะ ฝนตกเปิดหน้าต่างไว้มันก็เลยได้ยินเสียงฝน เดี๋ยวพันอ่ะ อืม พี่น้องคู่นี้ใครแสบสุด ถ้าแบบในบ้านนะ เอมอะ เอมจะเป็นดื้อแบบ ดื้อแบบ ดื้อยังไงวะดื้อแบบดื้ออะดื้อแบบ แสดงออกว่าดื้ออะแต่ออมจะเป็นดื้อแบบมึนนะคะเวลาพ่อกับแม่ว่าอะไรเงี้ยคือเอมแบบอยู่ไม่เป็นอะเวลา เวลาพ่อกับแม่ว่าชอบแบบชอบเถียงไงแล้วก็ทีนี้ก็จะโดนดุแต่ว่าออมจะเป็นพวกแบบอ่ะแม่แม่ฟังตัวออมจะเป็นพวกแบบว่าถ้าสมมติว่า ไม่ดื้ออะไรเงี้ยก็ตีมึนนะคะแต่ว่าไม่ทำตามอะไรเงี้ยก็แบบอ่ะอ่ะว่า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 ไม่เถียงแต่ว่าไม่ทำตามเนี่ย ก็คือโอริโอไม่ใช่หรอ
มันคือวานิลา
คือโอริโอถามฮ่องกงเลยฮ่องกง ฮ่องกง มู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  เอาฮ่องกงมาให้หน่อยเลย
อยากรู้ว่ามันจะได้อะไรจากมาเหมืองอะ
ไหนดูถึงตอนไหนแล้ว
ที่ที่มันเป็นเหมืองทองอะ
อ๋ออันนี้มันเป็นแบบตอน ย่อยแล้วปะ
อืม หลังจากที่มันพาซาสึเกะมาไม่ได้
ที่มันไปกับคีบะปะ
หลังหลังจากตอนนั้น
ฮ่องกง ฮ่องกง เอ้ยกินข้าวหรือยัง ฮะทำไมทำหน้าดุคนอื่นอย่างนี้เนี่ย กินข้าวหรือยัง ฮ่องกงมามีมีอะไรจะถาม อันนี้คืออะไรลูกนี่อันเนี้ย คืออะไร รู้ไหม รู้ไหมมันคืออะไร มันคือโอริโอหรือเปล่า ใช่ปะโอริโอใช่ไหม
เนี่ยฮ่องกงไม่มองแสดงว่าวานิลา
ฮ่องกงมอง
ฮ่องกงไม่มองฮ่องกงฮ่องกงไม่มอง
ฮ่องกงมอง ฮ่องกงมันคือโอริโอหรือเปล่า
ฮ่องกงบอกว่าวานิลา
โอ้โหโอริโอหรือเปล่า อืม มันเย็นอ่ะ มุมมุมมุม ตุ้มมุมเลย ขวดหน้าออกให้หน่อย
หึ
ออกให้หน่อย
ขน ไม่เอาทิชชู่อ่ะ
ให้พูดมาให้หน่อย
ทิชชู่อยู่ไหนอ่ะ เนี่ยโอริโอเนี่ยวานิลา
เคยกินขนมแมวไหมออมเหรอออมเคยชิมนะ พี่ปอยมาไหนปอย
เอามือมา
ชูมือขึ้นแล้วหมุน
ออกยัง
ไม่รู้เธอดูดิ
รู้สึกออกหมดยัง
เธอก็ดูสิ
ไม่ก็รู้สึกอะออกหมดยัง
<laughs> มันจะรู้สึกไหมล่ะมันเป็นขนแมวอ่ะ
มันต้องรู้สึกสิก็พี่ออมโดนนะ
ไม่รู้สึก
หมดยัง
ยัง
อ่ะ ไหนบอกว่าไม่รู้สึก
ก็มันไม่รู้สึกก็พี่ดูนี่ไงดูนี่ไง
กลัวเล็บหลุดอะ
ไม่หลุดหรอก เธอก็เช็ดนิ้วดิโอ๊ยคัน
อะไร
คันคิ้วก็เธอเช็ดช้า ฮ่องกงเขินกล้องแหละไม่ใช่ฮ่องกงรำคาญทุกคน
หมดแล้ว
มันไม่หมดเธอดูดิ อยากเห็นน้องพี่ออม ไปดูใน ไอ จี ชื่อปันยิม
หมดแล้วมั้ง
อะไร เอาทิชชู่มา ไม่ใช่อันนี้
โอ้ย
ไม่ใช่อันนี้ อู้ โอ้มันเลอะอีกแล้ว
เอ้ยอุ้มแมวเดี๋ยวก็เป็น
อย่าพูดเสียงดัง
ภูมิแพ้
อุ๊ย อุ๊ยมันขี้ใส่พี่ปะเนี่ย
เวอร์
เออแค่นั้นแหละ คันจมูก คนอยาก คันจมูกเลยอะ แล้วกี่ตัวเคยมีสองตัวค่ะแต่ว่าตอนนี้มีตัวเดียวทุกคน อืม
อันนี้มันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาหลักใช่ปะมันจะแบบแยกเป็นย่อยๆใช่ปะ
อันไหน
เหมือนมันจะช่วยหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านเนี้ย
อ๋อเออใช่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 
แบบยังไม่เริ่มฝึกสักทีเลย
กินไม่หมดอะเอมกินให้หน่อย
กินข้าว
อันนี้
อ้าว
กินไม่หมดอะ อิ่มอะ
เดี๋ยวก็โดนพ่อว่า
ก็กินอันนี
วันนี้เอ็มกิ้นไปสามอันแล้วนะ
ก็ไม่ต้องบอกแม่พี่ไม่บอกใครหรอกกินให้หน่อย
<laughs> วันนี้เอ็มกินไปเยอะแล้วนะพี่ออม
กินให้หน่อยกินไม่หมดไม่อยากทิ้ง กินให้หน่อย
อ้าวทำไมเมื่อกี้ไม่แบ่งครึ่งกันล่ะ
ก็กินกินไม่ทัน จมูกแดงแล้วไม่มันคือฟิลเตอร์ทุกคน เป็นภูมิแพ้เหรอใช่ค่ะ กินองุ่นดีกว่า
โอ้ยพี่ออมขนแมวเต็มไอติมโรยนะ
ก็มันกระโดดอ่ะ
แล้วให้หนูกินขนแมวเหรอ
เธอก็เอาออกสิ กินองุ่น นี่ทุกคนองุ่น อร่อยมาก อยู่บ้านกินเยอะมากเลย อย่าดื้อเราไม่ได้ดื้อทุกคนเราแค่ไม่อยากกินแล้วอ่ะ สุดท้ายน้องก็กินให้อยู่ดี
อย่าไปบอกแม่นะว่ากินสามอันแล้วอ่ะวันเนี้ย
ฮ่องกงไปไหนฮ่องกงกระโดดไปกินข้าวแล้วค่ะตอนนี้ ทุกคนกินไหม อืม อ้าปาก อ้าว หกไปในเนื้อ เราก็มีไส้กรอกอีสานอีกที่เราซื้อมาแต่ว่า เราไม่อยากกิน ยังตอนนี้ยังไม่อยากกิน เราก็จะโดนบ่นว่าซื้อมาแล้วก็ไม่กิน
เนี่ยเดี๋ยวพ่อเข้ามารอบหน้าโดนด่าแน่
ใช่พ่อเข้ามาพ่อก็ชอบบ่น ชอบบ่นว่าเราไม่กินข้าวเป็นเรื่องเดียวที่พ่อบ่น
เรื่องกินเรื่องใหญ่
อืมเรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับพ่อนะคะ แต่เธอบอกอิ่ม
อืม
ว่ามันอิ่ม มันเป็นอิ่มแบบ เขาเรียกอิ่มยังไง มันไม่ได้อิ่มท้องอะแต่มันแบบอิ่มคือไม่อยากกินแล้วอะไรเงี้ย ฟังวีเคนยังคะฟังแล้วค่ะเต้นแล้วด้วยค่ะไปดูในรีลส์ได้นะคะ ยอมชอบสัตว์ตัวไหนจริงๆก็ ชอบ ชอบหมาชอบแมว แต่ไม่ชอบปลา ไม่ชอบ จิ้งจก ไม่ชอบเฉยๆนะ แต่ว่าถ้ากลัวกลัวปลาแล้วก็ อืมกลัวปลาอย่างเดียว
อย่างวันนี้ตอนไปถ่ายรูปอะที่ปลากระโดด
ใช่ วันนี้ตอนไปถ่ายรูปทุกคนในในที่มันเป็นบ่อน้ำเป็นแบบ เป็นสวนสาธารณะ ปลามันกระโดดด้วยอะแบบมันว่ายขึ้นมาอย่างเงี้ยชุบขึ้นมาออมก็กลัว ออมก็เห็นปลาแบบ เหมือนมันขึ้นมาเกยตายตรง ตรงขอบอะ <laughs> แล้วตัวมันแห้งอะตัวมันแห้งเหลือแต่หนังอะโคตรสยองเลย ใช่ ไม่ชอบปลา มีแต่คนสงสัยว่าแบบ เพิ่งเคยเจอคนไม่ชอบปลาอะไรเงี้ยเลยแบบทำไมมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันมันไม่น่ารักอะ ปลาน่ารักจะตายไม่น่ารัก ไม่น่ารักสำหรับออม อืม
ตอนกินปลายังต้องหันหันหัวปลาหนีอ่ะ
ใช่ทุกคนเวลาออมกินปลากินข้าวกับที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีแบบ ปลาทอดปลานึ่งอะไรเงี้ย ทุกคนทุกคนในบ้านจะรู้ว่าแบบหันหัวปลามาหาออมไม่ได้ออมจะหันไปหาน้องตลอด <laughs> แล้วก็เอาหางมาใส่ตัวเองอะไรเงี้ย เพราะเวลาแบบเรานั่งแล้วปลามัน ปลามันหันหน้ามาหาเรามันจะทำหน้าแบบ อย่างเงี้ย น่ากลัว กงไปไหนกงอยู่กับแม่มั้ง แม่ แม่
ปิดประตู
เหรอ แม่ปิดห้องเหรอ
แม่ดูทนาย
แม่ปิดห้องอยู่เหรอ
ใช่
อืม ไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็จะปากซีด เพราะคนออมเพิ่งรู้ออมเป็น มีขี้แมงวันตรงนี้ด้วย เห็นไหม มึงนะเห็นขี้มูกตัวเอง ขอเช็ดก่อน น้องขี้มูกน้อย ออกแล้วแหละ เนี่ยทุกคนเรามีขี้แมงวันตรงนี้ด้วย เห็นปะมันเพิ่งขึ้นอ่ะเพิ่งขึ้นไม่นานเลย มีน้องกี่คนคะมี คนเดียวค่ะน้องสาว แต่ว่าปากมันซีดแล้วมันดูป่วยอ่ะขอใส่ลิปไว้หน่อยนะ <coughs> กินด้วยไม่ให้กินหรอก ไม่ให้ ออมชอบกินองุ่น ต้องเป็นองุ่นไม่มีเม็ดด้วย ห้ามแย่งเรา อร่อย อร่อยอ่ะ เมื่อกี้ยังป้อนอยู่เลย ก็ถ้า แล้วแต่อารมณ์ ถ้าอยากให้กินก็ให้กิน ถ้าห่วงก็ไม่ให้กิน แค่นั้นแหละ ก็เคยเห็นแฮมสเตอร์ป่ะ อยากรู้ว่าเราจะอมไว้ในปาก คือแบบว่าแฮมสเตอร์มันจะมีที่เก็บอาหารตรงนี้ใช่ไหม เราอยากรู้ว่าเราจะอม องุ่นไว้ในปากได้กี่ลูก ตอนนี้มีสองอะนะ หนึ่ง สอง ก็สาม เหลือตึกหนึ่ง สาม สี่ ห้า
หาทำอีกแล้ว
หก เจ็ด
ยัดข้างเดียว
นะตอนนี้ก็เอาข้างนี้ให้เต็มก่อน อืม อืม เก้า สิบ
สักพักพูดไปเขาไม่รู้เรื่องแล้วว่าพูดอะไรอยู่
สิบแล้ว สิบเอ็ด จริงๆมันได้อีก สิบเอ็ด สอง ไม่ติดคอหรอกแต่เคี้ยวไปด้วย อย่าขี้บ่นสิทุกคน เมื่อกี้ไปเท่าไหร่นะ ลืมนับ
สิบเอ็ด
อืม
ข้างหนึ่งอะนะ
สองข้าง
สิบเอ็ดปะ
เอ็ดเหรอเอ็ดเองเหรอ
ยัดอีกดิ challenge ตัวเองยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนว่า แฟนคลับบ่นมาว่าเดี๋ยวติดคอ ไม่เล่นแล้ว รู้แล้วไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวเอากล้วยยิงเลย อืม เอากล้วยยิง เฮ้ยเหมือนนก เหมือนนกเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนนกแก้วเลย เหมือนตา เอากล้วยยิง ปิดไลฟ์กี่โมงคะ เดี๋ยวไปแล้วแหละ เดี๋ยวไปเล่นเกม มาไลฟ์เฉยๆ เหมือนว่าง ใช่ก็ว่างแหละ มันต้องกินไส้กรอกอีสาน ไม่อยากกิน
พุ่ง เก็บด้วยนะ เดี๋ยวพ่อเอาไปกินนะ
อันไหนอ่ะ เมื่อกี้พุ่งไปอันไหนอ่ะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้แหละ เพราะว่ามันเงาเงาอันเดียว
พี่ออมอย่าเล่นดิ เอ้ย
เอามานี่กินยัง โถทำเป็นรังเกียจ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบ่นอีกอะเล่นรหัสทำไม
โถเธออยู่ตั้งไกลไม่โดนเธอเลย
โดน
ไม่โดน
โดน
ไม่โดนเธออยู่นู่นสิบเมตรนู่น
สิบเมตรเลยนะ
<laughs> มาซีนาบอนมาซีนาบอนเอาเพลงนี้ออกไหม
ติดแม่
โอ้แม่ไม่น่าร้องให้ฟังเลยอ่ะ ไม่คนในทวิตดิคนในทวิตตัดต่อพี่อ่ะ มันติดเพดานอ่ะเอ็ม มันติดเพดานอ่ะเอาไม่ออกอ่ะ
น้ำกินน้ำ หรือว่าจะให้แงะให้
<laughs> อย่างเงี้ยป่ะล่ะ
อย่าหาทำ
ไม่เถียง ไม่ได้เถียง ตอนนี้ยังส่งของให้ไม่ได้ใช่ไหมคะ เหมือนจะส่งให้ได้นะคะ ส่งไปที่บริษัทอะค่ะ ส่งไปที่โต๊ะกลม ชื่ออะไรนะ ไทยบอร์ด
ฮะ
ไทยบิลบอร์ด ไทยบอร์ด บริษัทอะไรวะ <laughs> นั่นแหละทุกคนของโต๊ะกลมอะ ไทยบอร์ด ฮะ ไทยอะไรวะ ชื่อบริษัทอะไรอะลืม อะไรสักอันนี่แหละ ไทยบอร์ด อืม สักอัน
ดูฮ่องกงนอน
ไหนฮ่องกงอะ ทำไมฮ่องกงนอนงั้นน่ะ ฮ่องกงเป็นเหมียวเมียวเมียวเหมียวเหมียวเหมียว เป็นเหมียวเมียว เป็นแมวขี้เกียจ อิ่มอ่ะ เอ็มกินไหม กินไหม
กุ้งเป็นอันเดียวใช่ปะ
พี่กินไปหมดแล้วอันที่มันอยู่ในนี้อ่ะ อ่ะ เนี่ย อันนี้พวงใหม่ พี่กินหมดไปพวงหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวจะดูจบซีซั่นหกแล้ว
ก็โอเคก็ดูแป๊บเดียวเองยังไม่ถึงเดือนเลยนี่ปะ อืมก็โอเคอยู่
เดี๋ยวจะไปได้ดูตอนโตแล้ว แต่ว่าซีซั่นซีซั่นเก้ามันมีแค่ไม่กี่ตอนเอง
ใช่ซีซั่นเก้ามันไม่มีเนื้อเลยมั้งมีแต่แบบ
แต่เห็นแบบการะอยู่เยอะมาก
ไม่ก็รับผมมาตอน ตอนท้ายๆ อืมแต่ว่าก็เนื้ออยู่ งำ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  อิ่มแล้วอะเอ็ม
เจ็ดเกม
กินไม่หมดอ่ะ
หมายถึงอะไรกินไม่หมด
อันนี้
ของพ่อ
อืม
กินให้หมดคำเดียว
มันเยอะ <coughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ เครียด เครียดนะเนี่ย กินข้าวไม่หมดเครียด แต่ว่าจะทำเป็นไลฟ์เพราะว่า ถ้าพ่อเห็นว่าไลฟ์อยู่พ่อก็จะบ่นไม่ได้ <laughs> พ่อก็จะไม่บ่น พ่อก็จะไม่พูด พ่อก็จะอุ๊ ลูกไลฟ์อยู่ไม่ดุลูกดีกว่า
ตื่นแล้วเหรอ
มันอันนี้ไม่ได้ทำนี่มันลงไปเอง มันมันไหลลงไปเอง รายกาดใช่ต้องพูดแบบรอนวิสลีย์แบบรายกาด เนี่ย ดูเล่นหน้าเล่นตา ไม่อยู่
อืม ไม่ต้องเก็บนะ
ก็มันร่วงไปเองอ่ะ ตกอีกแล้วจะเก็บทุกคนจะเก็บ จะเก็บ เล่นเกมไหม เล่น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  จะเล่นเหรอเตย เล่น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  จะเล่นยังอ่ะนี่เพิ่งกินข้าวเสร็จ จะเล่นยัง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  ชอบนะคะ ชอบเหมือนกันนะคะ
จะกินเห็ดเปล่าอันหนึ่ง
ทำไม
จะได้เอาไปแช่
ไม่กิน ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว
หรือจะเก็บไหมตรงพื้นอ่ะ
เดี๋ยวเก็บเอง
โอเคค่ะ
หรือเธอจะเก็บ หรือเธอจะเก็บแล้วแต่เธอถ้าเธอมีน้ำใจเธอก็เก็บ แต่ว่าพี่เก็บเองก็ได้
มีแคนตาลูปด้วย
โอ้ยอิ่มแล้วไม่กินแล้วแคนตาลูปอ่ะ ข้าวมันกินไม่หมดเลยนี่สรุปน้องก็เก็บให้ <laughs> อีกอันนึง
อยู่ไหน
นี่
เอ้ยทำตกเยอะจังอ่ะ
สองอัน เราจะกินปะล่ะ สรุปก็คือน้องเก็บให้ แน่นแน่นแน่น ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วเล่นเกมก่อน
ห้ามทอง
ไปแล้ว ที่นู่นฝนตกเหรอคะใช่ค่ะเราเปิดหน้าต่างไว้เสียงดังปะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย